สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะ รถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยค่ะ กับ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด Grand นะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตัวรถสีดำภายในสีดำแบบนี้หายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะได้เป็นตัวรถสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้ากระจังหน้านะคะโครเมียมมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอาตัวรถนะคะได้มีได้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ รอบคันนะคะ รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แอล อี ดี ออกโรงงานแบบนี้ค่ะ ตัวยางของเขาเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็แม็กของเขานะคะขอบ สิบเจ็ด แบบนี้ออกโรงงานเช่นกันค่ะ ในส่วนของตัวทางด้านกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะให้ตรงกระจกแบบนี้รวมไปถึงด้านล่างนะคะ มีเป็นตัวกล้องแบบนี้มาให้นะคะ แล้วเรียบร้อยค่ะ ที่จะเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีดำนะคะ
เริ่มต้น มาด้วยเรื่องราวที่พี่แจ๊คเขาให้ชื่อว่า
ตัวรถสีดำนะคะแล้วก็ตัวกระจกของเขานะคะเป็นแบบออโต้นะคะสองบานแบบนี้ค่ะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ
ถนนในตำนาน เป็นเรื่องเรื่องราวของคุณเติ้ลซึ่งไม่เคยฟังเรื่องผีมาก่อนเลย แล้วก็เขาทำงานเป็นเอ่อ event organizer
ตัวประตูเนาะสามารถสไลด์เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะคะ ซ้ายขวาออกโรงงานนะคะ
Southern เป็น
รวมไปถึงตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะด้านบนคาดลายไม้นะคะ ก็มี cruise control มาให้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นตัวแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงรวมไปถึงรับสายวางสายได้ในตัวค่ะ ส่วนตัวทางด้านเรือนไมล์นะคะ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และยังมีเป็นตัว Navigator แบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวแกรนนะคะ มีการลื่นเท่าไหร่การลื่นสะบัดให้ค่ะ ตัวเกียร์เป็นแบบออโต้แบบนี้นะคะ และยังมีเป็นตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ภายในด้านหน้าคอนโซลเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ประตูสามารถสไลด์แบบนี้จากตัวรถได้นะคะ หรือว่าแผงควบคุมคอนโซลด้านหน้าก็ได้นะคะ เปิดออกมาค่ะ เจอเบาะสองตัวคู่หน้าแบบนี้คือหรูหรามากๆนะคะ ตัวนี้ได้เป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้เลยนะค เวลาเดินทางไปไกลๆคือนวดไฟฟ้ากันได้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันรถครอบครัวขนาดใหญ่ สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ แถมจอกลางมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าเสริมมาให้ค่ะ ก็ในส่วนของตัวรถนะคะเป็นอ่าประมาณนี้เลยนะคะ ดอกยางของเขาก็ยังใช้งานได้นะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว สองจุดแปด ตัวแกรนนะคะ ได้มาเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ แล้วก็กล้องหลังมีมาให้พร้อมนะคะ ในส่วนของประตูเนาะตัวนี้ยังเป็นเดิมๆโรงงานนะคะ คืออ่าเป็นแมนนวลนั่นเองนะคะ เปิดออกมาค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูคือห้องโดยสารเขากว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็หรูหรามากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ตัวนี้พับแขวนได้จะมีพื้นที่นะคะ ให้วางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมรอบๆคันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ อย่างที่หยกได้แจ้งไป อันนี้คือสภาพที่เรารับมาจากเจ้าของเก่านะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารเขาก็กว้างมากๆนะคะ ตัวนี้นั่งคือสูงมากๆค่ะ แล้วก็มีแอร์ราวให้แบบนี้รอบคันนะคะสำหรับคันนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ รับชมมาถึงจุดนี้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เปิดราคานะคะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะ กับเซลล์หยกค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ